Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible? Possible. How could we let love go? How could we move on? Move on. Why you wanna let me go? Now, now, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Now, now, now. 'Cause your love made me go blind. Why are you playing? We ain't got the time. Tell me now if you want out. What are you saying? Come on and spit it out. I'm about to lose my mind again. How did you stop loving me? How is that even possible?
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
Possible. How could we let love go?
เด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูแลแมวค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นป้อนยาน้องรีวายก่อนนะคะ ยาช่วงเช้า กิน2ตัวค่ะ หนูกินยาลูกมา มาลูกมากินยาก่อนครับ มาลูก รีวายครับ มากินยา
Me go now, now, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Nah, nah.
เด็กๆตัวใหญ่บิ๊กขึ้นมาเลย ดูสิลูก ลูกหนูกินนมเก่งเนาะ ตัวอ้วนบวมขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ได้เวลาทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะต้องเคลียร์ของให้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องส่งของแล้วค่ะ แล้วแบบของยังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ ยังกองๆกันอยู่เลย
Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving back.
นี่นะกลับมาแล้วเหรอคะ เดินมาคนเดียวหรือเปล่าลูก ใช่ไหมคะ อ๋อ กับพี่ป.2เหรอ แล้วก็เพื่อนอีกไหม เพื่อนอีก2คนเนาะ เพื่อนอีก1คน หืม อ๋อ อ๋อ ป่ะค่ะป่ะ
くまさんが袋を見つけました。友達のリスさんに聞きに行きました。
อันนี้คือใบที่เขียนว่ากลับมาบ้านต้องอ่านบทเรียนนะคะ เลือกอันไหนก็ได้แล้วแบบกี่ครั้งก็ได้ เขาก็อ่านครั้งเดียวมาตลอด ทีนี้เขาไปดูของเพื่อน เพื่อนอ่านหลายครั้งค่ะ ก็ไม่ยอม วันนี้จะอ่าน8ครั้ง 8 รอบอะ
風が吹き宿題学校でやった。
ทำกันบ้านที่แล้วเหรอ
何これ。
โอ้เก่งมากเลยครับบิ๊กฟุ
募金。緑、緑、春の山が緑、緑、緑、緑。
น้องมิกกี้ น้องมิกกี้ครับ ใกล้จะลืมตาแล้วเนาะ อุ๊ย ตากำลังจะเปิดแล้วใช่ไหมคะลูก น้องมาลินเด็กอ้วน หน้ากลม หน้าขาวผ่อง มาลินครับ น้องมิราเคิล ตากำลังจะเปิดแล้ว เปิดข้างหนึ่งแล้ว จากเด็กตัวเย็นกลายเป็นเด็กอ้วนกลม แล้วก็น้องมิ้นนะคะ น้องมิ้น น้องมิ้นเด็กผู้หญิงร้องเสียงดังเชียว ค่ะ ป้าป้าหายายแน่เขียว
Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind?
For love or pity, let me know, not now, now. 'Cause your love made me go blind. What am I hearing?
อันนี้เป็นไฟนะคะ เอาไว้ที่สวนมั้งคะเนี่ย แต่อันเล็กมาก ป้าเป่าว่าซื้อมาผิดไซส์ ป้าป่าเอาไฟมาวางตรงนี้ค่ะ เป็นไฟแบบโซลาร์เซลล์นะคะ ด้านข้างนี่ก็มีนะคะ แต่ว่า2อันนี้มันเหมือนกับว่าไฟมันไม่ค่อยติดแล้วค่ะ อันเก่า
How could we let love go? How could we move on? Move on. Why you wanna let me go? Nah, nah.
นี่เอาโทรศัพท์ไปแล้วกลับบ้าน6 โมงนะลูก
For love or pity, let me know. Nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind. Why are you playing? We ain't got the time. Tell me now if you want out. What are you saying? Come on and spit it out. I'm about to lose my mind again. How did you stop loving me? How is that even possible? Possible. How could we?
เดี๋ยวเราจะออกไปส่งเด็กๆไปคุมงกันค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะเนี่ย นี่ตอนนี้ประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต่แบบยังสว่างอยู่เลย
Will ever pity, let me know, nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind.
ส่งเด็กเสร็จนะคะ เราก็มาทำธุระที่อีออนค่ะ มากันอีกแล้วทุกวี่ทุกวันนะคะ ก็มาที่ร้านขายของสัตว์เลี้ยงค่ะ
Will ever pity, let me know, nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind. Oh, nah, nah, nah.
อันนี้เหมือนจะเป็นแบบน้ำยาสำหรับแปรงฟันนะคะ เอาผสมในน้ำให้ดื่มก็จะเหมือนกับเป็นการแปรงฟัน อุปกรณ์หมาแมวนี่คือราคาแพงนะคะเนี่ย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่เสียเงินเยอะค่ะ ของอยากได้เยอะ เดี๋ยวซื้อขนมไปฝากเด็กๆค่ะอันนี้ มาดูอาหารสำหรับน้องคานะคะ สำหรับแมวที่แบบมีปัญหาเรื่องการฉี่อะค่ะ แล้วก็มาแวะจ่ายบิลที่ Family Mart นะคะ คือมันมีของบางอย่างที่เราต้องมากดแล้วก็จ่ายบิลที่นี่เอาอะค่ะ ต้องมากดจากเครื่องนี้นะคะ เพื่อไปจ่ายเงิน อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นโคมไฟนะคะ ประดับห้อง นี่พอเรากดที่หัวก็จะแบบมีไฟขึ้นมา เล่มนี้แบบ 300 เยนแต่แถมแบบ โอ้โห แถมของดีมากเลยค่ะ Eco Bag ของ Paul and Joe นะคะ แล้วก็แบบกระเป๋าเล็กๆอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นหนังสือซื้อขายรถมือสองนะคะ ราคาเล่มละ 100 เยน 30 บาทค่ะ ก็ไปดูได้ว่าแบบมีรถอะไรขายบ้าง ราคาไม่แพงค่ะ ประมาณไม่ถึง รวมๆแล้วก็ประมาณสัก 300,000 บาทอะไรอย่างเงี้ย รถมือสองสภาพดีมาก กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เราก็จะมาทำงานต่อนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีธุระไปข้างนอก แล้วก็ต้องส่งของ ก็เลยเดี๋ยวเร่งทำงานใหญ่เลยค่ะ
Tell me now if you want out. What are you saying? Come on and spit it out. I'm about to lose my mind again. How could you stop loving me? How is that even possible? Possible. How could we let love go? How could we move on? Move on. Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Nah, nah, now. 'Cause your love made me,
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
to change your mind. For love or pity, let me know. Nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind. Oh, nah, nah, nah. Oh, nah.